Intro คราวนี้จะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคลิปเลยครับ แต่ผมเนี่ยมีอะไรอยากจะประกาศนิดหน่อยเฉยๆ วันที่อัดคลิปนี้อ่ะคือวันที่ 26 มกราคมครับ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผมมีความสุขมากเลย คือพี่สีโดนจับครับ พี่สีโดนจับครับ พี่สีโดนจับครับเย็ดเคโคตรมีความสุขเลยเฮียแม่งเป็นวันที่ดีที่ผายเลยว่ะวันนี้ อารมณ์ดีอย่างนี้แม่งบ่นไม่ได้จริง ผมบ่นไม่ได้จริง ผมบ่นไม่ได้จริง เอาเป็นว่าคลิปนี้ฟังเอาเพลินๆ คิดซะว่าเป็นพอดแคสต์แล้วกันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่โคตรรุ่งและโคตรร่วงของวงการเกมเลยนะ เกมที่ดีแม่งก็ดีจนน่าใจหายเลย อย่าง Baldur's Gate อย่างเงี้ยโหแม่งเป็นเกมที่ดีจนทุกเครื่องต้องมีอ่ะยกเว้นเครื่องกูนะ กูไม่ได้เล่น แต่ถ้าเกิดพูดถึงเกมดีแล้วพูดถึงเกมนี้นี่กูโดนแขวนคอแน่ๆเลย Street Fighter 6แม่งก็ทำระบบออนไลน์ออกมาดีจัดๆจนทำให้วงการเกมต่อสู้ต้องพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อสู้กับ Street Fighter ให้ได้อ่ะ แถมตอนปลายปีก็มี Lethal Company เกมแนว Party Survival Horror ที่สนุกจนสตรีมเมอร์ทุกคนต้องเอาไปเล่นทำให้ถามว่าถ้าเกิดปีนี้มีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง มันมีเยอะไปหมดจนแนะนำไม่ถูกเลยเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปมองอีกฝั่งหนึ่ง มาดูกันว่าเกมห่วยของปีนี้คุณก็จะเห็นเกมนรกส่งมาเกิดให้เห็นอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นเกมชื่อ Skull Island Rise of Kong นี่แม่งแบบเหี้ยมาก ดูจากตาปลายังรู้เลยแม่งยังสร้างไม่เสร็จ กราฟิกแม่งเหมือนหลุดออกมาจากเกม Play 2 cutscene ส่วนใหญ่ก็ใช้ JPG เล่าเรื่อง แถมบั๊กแม่งเยอะจนบางคนแม่งเล่นต่อไม่ได้ ต้อง reset เกมแล้วเล่นใหม่ถึงจะเล่นได้ แล้วก็มีเกม The Walking Dead Destiny ที่ถามว่าค่ายไหนเป็นคนปล่อย ก็ค่ายเดียวกับ Skull Island นั่นแหละ ถ้าถามว่าเหี้ยยังไง ก็ย้อนกลับไปฟังไอ้เกมเมื่อกี้ได้เลย แม่งเหมือนกันเด๊ะแล้วก็มีอีกเกมหนึ่งที่ทำให้แฟนๆแม่งคลั่งเหมือนคนขาดยาได้ ก็คือเกม The Lord of the Ring Gollum เกมที่ base ตัวละครและเนื้อเรื่องมาจากหนังสือตระกูล The Lord of the Ring ที่ทำให้แฟนหนังสือทั่วโลกหัวร้อนได้ gameplay bug เยอะ กราฟิกแม่งเหมือนหลุดมาจากเกม Play 3ถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะโอเค พอถูไถได้ แต่ก็ไม่สามารถ save เกมนี้ได้จนหลายๆคนแม่งให้เป็นเกมห่วยที่สุดของปีไปเลยทีเดียว แต่ถ้าผมจะบอกว่าเกมที่เราจะพูดถึงกันวันนี้สามารถทำให้ 3 เกมนี้แม่งกลายเป็นเกมเทพได้ล่ะ เกมที่เต็มไปด้วยคำโกหก การสร้างภาพ และการหักหลังอย่างเกมเหี้ยๆชื่อ The Day Before เกมที่ดีชนิดที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้ว อยากจะไปลองเล่นดูว่ามันดีขนาดไหน คุณไม่สามารถเล่นได้แล้วเพราะเซิร์ฟเวอร์เพิ่งปิดไปเมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมานี้เอง โอ้โหดีจัดเลยเว้ย แต่ที่เร็วกว่าเลย คือ Steam แม่งปิดไม่ให้ขายเกมนี้ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาแล้วทำให้ผมบอกตรงๆเลย ผมไม่มีประสบการณ์ส่วนตัวกับเกมนี้เลย แต่ประวัติมันน่าสนใจอะมึง backstory แม่งมันกว่าเกมอีกอะมันน่าเล่าให้ฟังมากเลยอะเอาไงดีวะ เอางี้ดีกว่า วันนี้ผมจะถอดหมวกนักบ่นปากหมาออก แล้วมาเป็นนักประวัติศาสตร์ขี้บ่นปากหมาแทน แล้วเราก็จะมาดูกันเว้ยว่าเกม The Day Before เนี่ยมันทำอะไรชิบหายไปแล้วบ้าง งั้นเรามานั่ง Time Machine และย้อนเวลากลับไปกันเลยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อ 3 ปีก่อน ถ้าจะไปเป๊ะก็วันที่ 29 มกราคม ปี 2021 จู่ๆก็มีตัวอย่างเกมออกมาเกมหนึ่งเว้ย ที่ทำให้ทั่วโลกตาค้าง ด้วยความสวยงามและความน่าเล่น จนทุกคนต้องเหลียวหลัง เกมนั้นก็คือเกมที่ชื่อว่า The Day Before ที่ตอนแรกมันโปรโมทว่าเป็นเกมแนว Open World Third Person Shooter MMO Survival จากค่ายเกมที่มีชื่อว่า Fntastic ค่ายเกมจากสิงคโปร์ที่เคยมีผลงานออกมาแล้วเช่น The Wild 8 Dead Dozen Radiant 1 แล้วก็ Prop Night ซึ่งตอนเนี้ยไอ้ Prop Night เนี่ยโดน Game ถีบออกจากร้านไปแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูผลงานที่ออกมาก่อนหน้านี้ของค่ายนี้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเอ๊ะอยู่เหมือนกันนะ ค่ายเกมที่ทำเกมพวกนี้เนี่ยนะทำไมจู่ๆถึงก้าวกระโดดมาทำเกมระดับ Triple A แบบนี้ได้วะ ซึ่งหลังจากที่ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาได้ไม่นานเว้ย Fntastic ก็ปล่อยตัวอย่าง gameplay ให้เราได้ว้าวกันมากขึ้นไปอีก มีทั้งยิงปืน มีทั้ง PVP ขับรถ ซ่อมรถ แต่งปืน แถมจะประกาศวันขายเป็นวันที่ 21 มิถุนายน 2022 อีกด้วย ค่ายเกมอินดี้ที่พัฒนาเกม Triple A ด้วยระยะเวลาแค่ปีเดียวเนี่ยนะ มันจะเก่งเกินคนไปแล้วนะ ซึ่งก็ใช่ครับ ถ้าแม่งทำได้จริงแม่งเก่งเกินคนไปจริงๆ พอถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 1 เดือนก่อนที่เกมจะออกขาย ค่าย Fntastic ก็ประกาศเลื่อนวันขายไปเป็นมิถุนายน 2023 แทน ซึ่งเหตุผลในการเลื่อนแม่งโคตรเอ๊ะเลยเว้ย มันบอกว่าเลื่อนเพราะว่าเปลี่ยนจาก Unreal Engine 4 เป็น Unreal Engine 5 ซึ่งการเปลี่ยน Engine ในระหว่างทำเกมนี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะ เป็นเรื่องปกติของคนทำเกมเลย แต่มันไม่มีค่ายไหนที่มันบ้าพอเปลี่ยน Engine เกม 1 เดือนก่อนเกมออกกันดิ แล้วการเปลี่ยน Engine เกมทั้งหมดในระยะเวลาแค่ 1 ปีแบบนี้อ่ะแม่งเป็นไปได้ด้วยเหรอวะ ช่อง Skill Up ก็ตั้งข้อสงสัยแล้วไปถามเว้ย ก็ได้ฟิลิปเกกอย ซึ่งก็เป็น Senior Game Designer ของ Krafton Montreal มาตอบ Twitter นี้เหมือนกัน ว่าจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ย อยู่ที่ว่าทีมเนี่ยมัน mod Unreal Engine 4 กับใช้ซอฟต์แวร์เสริมมากขนาดไหน ถ้าแค่ Unreal Engine 4 อย่างเดียวเลยเนี่ย มันเป็นไปได้เว้ย แต่กูคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ ซึ่งพอมันประกาศออกมาแบบเนี้ย จริงๆน่าทำให้คนที่ติดตามเกมแม่งตกใจเหมือนทหารเจอ snake ในกล่องนะ มึงจัดการยังไงวะจู่ๆเอาเกมที่เสร็จแล้วมาทำใหม่เฉย คือคนทั่วไปมันน่าจะเอ๊ะตัวตรงๆแต่ตรงนี้แล้วอะแต่ไม่เลย แม่งเสือกกลายเป็นเกมที่มีคนกด wishlist ใน Steam มากที่สุดเฉย ไม่แปลกใจกันบ้างเลยเหรอ ต่อมาวันที่ 29 มิถุนาก็มีข่าวออกมาอีกเว้ยว่า Fntastic มันอัปเดตบนเว็บไซต์ของมัน ว่าบริษัทมันไม่ได้มีพนักงานประจำนะ แต่คนที่ทำเกมทั้งหมดของมันเป็นอาสาสมัครหมดเลย ซึ่งมันก็จะแบ่งอาสาสมัครเป็น 2 ส่วนเว้ย ส่วนแรกคือ full time internal volunteer หรืออาสาสมัครภายในประจำกับ external volunteer หรือก็คืออาสาสมัครภายนอก ซึ่งอาสาสมัครประจำเนี่ยมันทำงานแล้วมันได้ตังค์เว้ย แม่งไม่ต่างอะไรกับพนักงานประจำเลย มึงจะเปลี่ยนชื่อทำเหี้ยอะไรวะ แต่พอถามว่าเป็นอาสาสมัครภายนอกกับมึงแล้วได้อะไร ในข่าวมันบอกว่าจะได้ใบประกาศนียบัตรแล้วก็ได้โค้ดเกมฟรีครับ ข้าวเข้าไม่ต้องแดกกันแล้วทีนี้ แดกเกมเหี้ยนี่ไปน่าจะอิ่มอีกนานเลย แถมมีหน้ามาอวดอีกนะ ว่าตอนนี้มันมีอาสาสมัครภายนอกเป็น10คนจากทั่วโลกเลยนะมึง ดูมึงภูมิใจมากเลยเนาะที่สามารถหลอกคนมาใช้ฟรีได้เป็น10คนน่ะ แล้วจริงๆ แล้วการที่ทำเกม Triple A เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากและต้องใช้ skill เยอะมากๆเลยเว้ย ขนาดค่ายเกมใหญ่โตมโหฬารนี้มีมูลค่าเป็นร้อยล้าน อย่าง Bethesda หลังๆยังทำเกม Triple A ออกมาไม่ค่อยดีเลยแล้วคิดเหรอว่าค่ายเกมที่ทำเกมแบบเนี้ยจะทำเกม Triple A ด้วยการใช้อาสาสมัครอะแม่งโคตรน่าเอะเลยเว้ยแต่ถึงจะหลอกคนใช้ฟรีมากมายยังไงเกมก็ดูไม่มีท่าทีว่าจะเสร็จสักทีเพราะตอนมกราปี 2023 เกมนี้ก็โดนเลื่อนอีกครั้งหนึ่งโดยเหตุผลว่าชื่อเกมมันไปซ้ำกับแอปปฏิทินของเกาหลีพอดีซึ่งมันก็น่าแปลกใจมากๆนะมันสร้างเกมมาไม่ได้จดลิขสิทธิ์หรอวะทำไมถึงเพิ่งรู้ว่าจดลิขสิทธิ์ไม่ได้2 ปีหลังจากที่มันพัฒนาไปแล้วอะมันน่าแปลกใจมากๆเลยว่ะซึ่งผลจากตรงเนี้ยทำให้เกมมันถูกถอดออกจาก Steam แล้วถูกเลื่อนไปอีกครั้งเป็นวันที่ 10 พฤษภาคมแทนแต่ไม่นานหลังจากนั้นคนพัฒนาเกมแม่งเสือกออกมาให้สัมภาษณ์เว้ยว่าแม่งมีแผนที่จะเลื่อนการจำหน่ายเกมเหี้ยนี่อย่างต้นอยู่แล้ว กินตุตุแล้วนะเราอะหลังจากที่เกมมันเลื่อนไปหลายครั้งมากคนมันก็เริ่มสงสัยกันมากขึ้นว่าเกมมันเป็นของจริงปะวะจนสุดท้ายค่ายเกมมันทนไม่ไหวออกตัวอย่างที่เป็น in-game gameplay มา10 นาทีมาให้คนที่อยากเล่นตามๆกันเพราะเกมน่าเล่นเหรอเปล่าเพราะตัวเอกแม่งเด่นเป็นสง่ามาเชียวเกมแม่งจะลัดไปไหนวะเนี่ยแต่ในส่วน gameplay มันไม่มีอะไรเลยเว้ย 90% ของคลิปแม่งคือวิ่งไปวิ่งมาคลิปแม่งมี10 นาทีแต่มึงยิงซอมบี้แค่10 ตัวแต่เกมยิงซอมบี้เนี่ยนะมันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยดูไปแม่งก็จะหลับในไปแล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัวอย่างแรกที่มันปล่อยออกมาเมื่อปีที่แล้วอะกราฟิกแม่งห่วยลงไปเยอะมากเลยเว้ยทั้งๆที่อย่าลืมนะมึงเลื่อนปล่อยเกมไปเพราะมึงเปลี่ยน engine เกมอะเพราะคนเห็นกันแบบเนี้ยคนเขาก็คิดเว้ยว่าแม่งโดนแกงแน่ๆทำให้ช่วงเมษา 2023 ค่าย Fntastic ก็ประกาศอีกครั้งเว้ยว่าพวกมึงไม่เชื่อว่ากูทำเกมจริงๆเหรออ่ะนี่ดูกูจะมีปล่อย beta test ด้วยนะกูมีเกมจริงๆนะเว้ยเนี่ยเชื่อกูได้ยังแต่ beta test ที่มันพูดอะแม่งเสือกให้เล่นเฉพาะอาสาสมัครของ Fntastic เท่านั้นเว้ยไอสัตว์ถ้าเกิดว่าพวกมึงจะทดสอบกันเองแบบนี้มึงไม่ต้องประกาศให้เป็นข่าวก็ได้มั้งมึงก็ทดสอบเล่นกันไปเองสิจะมาบอกกูทำเหี้ยอะไรเลื่อนเวลามาจนถึงวันที่1 พฤษภาคม 9 วันก่อนที่จะถึงวันประกาศเกมออกเกมก็กลับมาใน Steam อีกรอบหนึ่งด้วยเหมือนกันและดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ดีนะข่าวเสียหายเพิ่มเติมก็ไม่มีวาวก็เป็นใจได้เล่นแน่ๆข่าวเนี้ยพอทุกอย่างมันดีเกินไป Fntastic แม่งก็ไม่ชอบเว้ยมันก็เลยประกาศออกมาว่าเกมมันยังไม่เสร็จอ่ะก็ก่อนเลื่อนอีกรอบนะเป็นวันที่7 ธันวาแทนซึ่งเกมมันเลื่อนหลายรอบขนาดเนี้ยคนทั่วไปก็น่าจะคาดหวังใช่ปะว่าเกมเนี้ยมันน่าจะเสร็จแล้วแต่เปล่าเลยคือเกมแม่งเพิ่งได้แค่ Early Access แม่งไม่ใช่มากๆเลยเว้ยแค่นั้นยังไม่พอตอนวันที่6 ธันวาก็มีคนแอบไปเจอเว้ยว่าช่อง YouTube ของ Fntastic แม่งแอบลบคลิปตัวอย่างของ The Day Before ที่ทำสวยๆทำให้คนอยากเล่นตอนแรกๆอ่ะเอาออกไปจากช่องหมดเลยและในที่สุดวันที่7 ธันวาปี 2023 วันที่หลายๆคนรอคอยก็มาถึงในที่สุดเกมที่มียอดคนกด wishlist เยอะที่สุดอันดับหนึ่งก็จะมาให้เราได้เล่นกันสักทีอ่ะไหนแล้วเกมมันเป็นยังไงวะขอดูดิ
What is this? <laughs> What is it? <laughs> No.
ถามจริงแปลกใจด้วยเหรอว่าเกมมันจะออกมาไม่ตรงปกอ่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าเกมนี้มันจะออกมาเหี้ยชิบหายเหี้ยชนิดที่ว่า IGN ให้คะแนนแค่1เต็ม10 ซึ่งเป็นเกมแรกในรอบ 10 ปี ที่ค่ายนี้จะให้คะแนนเละเท่านี้ แล้วคนที่เล่นล่ะเจอปัญหาอะไรบ้าง ก็มีทาง login ไม่ได้ ตัวละครตกฉาก bug หัวโตตัวใหญ่ กระสุนยิงแล้ว delay lag สัสสัสๆเซิร์ฟเวอร์ห่วย ซอมบี้แม่งก็น้อยและ AI แม่งก็โง่สัสๆจนน่าเบื่อ แล้วคุณจำได้ปะที่ตอนแรกเกมมันประกาศว่ามันเป็น Open World MMO อ่ะ พอเกมออกมาจริงๆ มันไม่ใช่เลยเว้ย มันกลายเป็นเกมแนว Extraction Shooter แทน ถามว่ามันคืออะไร มันคือเกมที่เราลงไปใน map ยิงชาวบ้าน เก็บของ ขโมย loot แล้วก็กลับบ้าน ถ้าตายของที่อยู่ในตัวคุณจะหายหมด เริ่มเล่นใหม่ ถ้าคุณนึกไม่ออกนะ ให้คุณนึกถึงเกมชื่อ Escape from Tarkov ครับ แต่เกมนั้นมันผสมความเป็น Rainbow Six The Division ลงไปด้วย คือเราเกิดในบ้าน รับภารกิจในบ้าน วิ่งไปหาปืน ยิงขโมยของชาวบ้าน โดนยิงตาย เริ่มใหม่ ถ้าคุณไม่โดนยิงตาย คุณก็ส่ง quest ที่บ้านได้ ซึ่งมันไม่ตรงกับที่มันโฆษณาไว้ตอนแรกสุดๆไปเลยเว้ย แม้แต่ไอ้ Fntastic มันยังรู้เลย เพราะมันแอบไปลบคำว่า MMO กับ Open World ทิ้งแบบหน้าด้านๆ หลังจากเกมมันออกเฉยเลย โกงกันเห็นๆเลยเนี่ย ไม่มีใครรับได้เว้ยทำให้3วันหลังจากเกมออก ยอดผู้เล่นแม่งหายไป 80%ถึงขนาด Steam ที่ปกติแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เงินคืน เกมนั้นต้องเล่นไม่เกิน 2 ชั่วโมงใช่ปะแต่เคสเนี้ยวาวบอกกูรับไม่ได้ แม่งโกงกันหน้าด้านเกิน กูขยายเวลาให้เป็นเล่นไม่จำกัดเลย ซึ่งถามว่ามีคน refund เยอะไหม มีคนแอบ leak มาด้วยเว้ย ว่าเกมเนี้ยแม่งขายไป 200,000กว่าก๊อปปี้ แต่ก็มีคน refund สูงถึง 90,000 กว่าก๊อปปี้เหมือนกัน แถม publisher ยังออกจดหมายแสดงความรับผิดชอบ ว่าจะพยายามคืนเงินให้กับคนที่ซื้อเกมไปแล้วทั้งหมด แบบเต็มจำนวนด้วย ส่วนคนที่รีวิวใน Steam ก็จัดหนักจัดเต็ม เอาไปเลยคอมเมนต์ตัวแดงกลับหัวถึง 81%ทำให้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่มียอดรีวิวแย่ที่สุดของ Steam ตลอดกาลซึ่งพอเกมมันออกมาห่วยแตก เล่นไม่ได้ รีวิวถล่มทลายแบบเนี้ย ค่ายเกมก็จะตีหน้าเศร้าออกจดหมายขอโทษ รอแป๊บหนึ่งนะเขาขอโทษนะ เดี๋ยวแก้ให้นะ รอแป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งด่าเขานะ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราเห็นมาบ่อยแล้ว ซึ่งค่ายนี้มันก็ออกจดหมายมาเหมือนกันเว้ย ไหนดูดิเป็นยังไง โอ้โห เกินโควต้าการอ่านคนไทย แถมภาษาอังกฤษหมดเลยด้วยสะเลยเดี๋ยวไปหยิบแว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ที่จะทำให้คุณอ่านหลักฐานพวกนี้ได้อย่างไม่ปวดตามาแป๊บหนึ่งแล้วกัน หลังๆนี่อ่านอะไรเยอะๆในคอมนี่ขาดแว่นนี้ไม่ได้เลยนะเว้ย เพราะแว่นเขามีเลนส์ Retina X Amber ที่จะช่วยให้อ่านจดหมายขอโทษอะไรก็แล้วแต่ได้นานขึ้นด้วย แค่นั้นยังไม่พอ แว่นของ Ophtus ยังออกแบบให้สามารถใช้คู่กับหูฟังได้ด้วยทำให้คุณสามารถอ่านจดหมายไป ฟังเสียงครวญครางของเกมเมอร์ที่เล่นเกมเหี้ยนี่ได้ด้วยครับ แถมยังอึดถึกทน เวลาเล่นเกมนี้เรารับไม่ได้ ก็สามารถปาแว่นนี้อัดกำแพงได้อย่างซ้ำๆ โดยไม่ต้องกลัวมันจะพังด้วย ถ้าเกิดว่าใครสนใจ อยากได้แว่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่านบนหน้าจอ อยากได้แว่นไปปาเล่นเวลาหัวร้อน หรือแค่อยากจะสอบถามเรื่องเลนส์เฉยๆ คุณสามารถติดต่อไปที่เพจ Ophtus ได้เลย แล้วก็ไปบอกเขาว่า ผมขอซื้อเกม The Day Before หน่อยครับ พร้อมใส่โค้ด TG ก็จะได้ส่วนลด 100 บาท แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่า ราคาแม่งพุ่งเป็นหมื่นแล้ว เล่นก็เล่นไม่ได้ เสือกขายซะแพงเลย ให้พ่อมึงซื้อเหอะด้วยนะครับ เออแล้วสรุปแว่นอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วนี่ไง อยู่ในถังขยะนี่เอง มาเรามาอ่านจดหมายหมาๆนี่กันดีกว่า ในจดหมายเนี่ยมันก็บอกว่าด้วยความที่เกมมันออกแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำให้ต้องปิดบริษัท เพราะไม่มีเงินหมุนแล้วเหรอ มันฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะเว้ย เพราะมีคนไปขุด statement การเงินของบริษัทนี้มาเว้ย ปรากฏว่ามันเขียนบัญชีให้บริษัทแม่งมีกำไรเป็นล้านดอลเลย แถมเงินเดือนเจ้าของปาไป 200,000 ดอลเงินเยอะจัดขนาดไปโปรโมทเกมด้วยการขึ้นบิลบอร์ดขนาดนี้อ่ะ แถมยังใช้คนฟรีอีก จะไม่มีเงินหมุนได้ยังไงวะเนี่ย ซึ่งพอจดหมายระเบิดตัวเองออกมาปุ๊บ มันก็ซ่อน content ของช่องทุกอย่างหมดเลย เว็บไซต์ของเกมก็ปิดเรียบร้อย เหลือแต่ทวิตเตอร์กับเว็บไซต์ของ Fntastic เท่านั้นที่ยังหาเจออยู่ นอกนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย กบดานอยู่ใต้ดินไปเลย เหตุการณ์ก็เงียบๆจนกระทั่งวันที่ 22 มกราที่ผ่านมา เซิร์ฟเวอร์ก็ปิดไปตลอดกาล แต่ถึงแม้เกมจะจบแล้ว แต่คนมันไม่จบว่ะ หลังจากนั้น 2 วัน วันที่ 24 มกราค่าย Fntastic ก็ออกจดหมายฉบับสุดท้าย แล้วมั้งลงทวิตเตอร์จริงๆ มันเป็นจดหมายที่ไม่มีอะไรหรอก มันเป็นจดหมายที่ฟ้องประชาชนมากกว่า มันบอกว่าเนี่ยดูสิทำเกมมาตั้งนาน คนแอบมาชมกูเยอะแยะว่าเกมกูดีจะตาย เกมกูเหมือนในตัวอย่างทุกอย่างเลยนะ ตัดฟังก์ชันออกนิดหน่อยเองโหยเหี้ยแม่งมันน่าเนาะ แถมเจ้าของค่ายก็ไม่ได้ทิ้งกูด้วย กูกับค่ายก็ตั้งทีมเกมขึ้นมาใหม่ เพื่ออัปเดต Propnight ด้วยนะเว้ย ซึ่งมึงอย่าลืมนะ เกมแม่งโดนเกมแม่งถีบหัวส่งไปแล้ว มึงตั้งค่ายเกมเพื่ออัปเดตเกมที่ตายไปแล้วเหรอ แต่พอยสำคัญของจดหมายนี้มันคือนี่เว้ย มันบอกว่าคุณรู้ไหมว่าใครได้ผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้มากที่สุด พวกยูทูบเบอร์ พวกมึงเนี่ยแหละ ที่คอยทำข่าวด่ากู นั่งเทียนเขียนเรื่องเหี้ยๆเพื่อให้ได้ยอดวิวทำไมมึงไม่ดูสตรีมเมอร์ชื่อ Dr. Disrespect บ้างล่ะ ซึ่งไอ้ Dr. Disrespect เนี่ย มันก็ทำเกมออกมาเกมหนึ่งเหมือนกันเว้ย ชื่อว่า Dead Drop เป็นเกมแนวเดียวกันเลย แถมเกมแม่งตายเหมือนกันแล้วด้วย แต่เหี้ยกว่าตรงตอนที่เกมมันออกมาแรกๆอ่ะ แม่งขาย NFT ด้วย มันก็เสริมว่าเนี่ย Dr. Disrespect แม่งชอบเกมกูนะ แสดงว่าเขาแฟร์กับเกมกูที่สุดแล้ว เชี่ยอ่านแล้วน้ำตาจะไหล แม่งเป็นจดหมายพยายามล้างสมองเด็กน้อยชัดๆเลยนี่หว่า แถมในจดหมายยังปิดท้ายด้วยว่าให้กด subscribe ช่อง social network ของกูด้วยนะ เพื่อที่จะได้รู้ว่ากูจะทำอะไรต่อไป เอ้า แล้วไอ้จดหมายก่อนหน้านี้ที่มึงว่ามึงจะปิดบริษัทคือเหี้ยเลยวะ ไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เชื่อถืออะไรได้บ้างวะมึงอ่ะ ซึ่งพอจดหมายนี้ออกมาได้ไม่นาน แม่งก็ลบจดหมายนี้ทิ้งเว้ย แล้วก็ลงใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ลบทิ้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลงใหม่อีกทีหนึ่งที่เว็บไซต์ของค่าย Fntastic ถามว่ารู้ได้ยังไง แม่งแปะไว้ตรง bio Twitter แล้วใส่ลูกศรแดงๆ ชี้ให้เน้นให้คนอ่านสุดๆไปเลย ซึ่งทั้งสามโพสต์เนี้ยก็เป็นจดหมายเดียวกันหมดเลยเว้ย ก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆนะว่าเพราะอะไรถึง repost อะไรเยอะแยะขนาดนี้ แต่คนเขาก็เดากันว่าเป็นเพราะมีคนไปแปะ community note อธิบายว่าจดหมายเนี่ยมันตอแหลขนาดไหนแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปโพสต์ลงเว็บไซต์ตัวเองมัน safe ไง ไม่มีใครสามารถไปแปะ community note หาเหวอะไรที่กูไม่อยากให้คนอื่นเห็นได้อะซึ่งจนถึงตอนนี้ เรื่องราวก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ปิดฉากหนึ่งในเกมที่ห่วยที่สุดตลอดกาลไปอย่างหน้าด้านสุดๆ เริ่มต้นมาตอแหลยังไง จบก็ตอแหลชิบหายอย่างนั้น เสมอต้นเสมอปลายจริงๆเลยค่ายเกมเหี้ยเนี่ย แต่ถึงแม้เรื่องจะจบไปแล้ว เรายังไม่จบนะมึง เรื่องเหี้ยๆมันยังไม่หมดเว้ย ในตลอดเวลาที่ผมเล่ามาเนี่ย มันก็มีคนไปขุดคุ้ยขยะที่ค่ายเกมเนี่ยมันออกมาตามทางเรื่อยๆ ว่ามันทำอะไรชิบหายไว้บ้าง อย่างง่ายๆเลยก็คือฟอนต์ของโลโก้ของเกม ที่เหมือนกับไปก๊อปปี้มาจาก The Last of Us จนใครๆก็แซวเว้ย แต่แค่นี้มันเรื่องเล็กไง มันไปก๊อปปี้จากเกมอื่นเยอะแยะไปหมดเลยเว้ย ในตัวอย่างหนึ่งฉากต้นของมันดันไปก๊อปปี้แบบเด๊ะๆจากเกม Call of Duty Cold War แบบช็อตต่อช็อตมาเลย อีกตัวอย่างหนึ่งมันก็ไปก๊อปปี้คำพูดมาจาก Red Dead Redemption แบบไม่เปลี่ยนคำอะไรเลย
Combat remains deep and engaging at all times.
Make combat deep and engaging at all times.
Each weapon boasts unique characteristics, as well as realistic reload and recoil mechanics.
Each weapon has unique characteristics, with realistic reload and recoil.
ตัวอย่างท้ายๆก่อนที่เกมจะออกมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่เกมมันจะขับรถซุปเปอร์คาร์ที่เหมือนกับฉากใน I Am Legend จนน่าตกใจ ภาพที่มันใช้โปรโมทมากมายเอาไปขึ้นบนเว็บไซต์ซะจนดูภูมิใจมากกับภาพนี้ ก็ดันไปคล้ายกับภาพ concept art ของเกม Rainbow Six The Division โอ้โหน่าด้านชิบหายเลยค่ายนี้ แล้วคุณจำพนักงาน เอ้ยอาสาสมัครที่มันจ้างได้ปะเหมือนก็มีคนโพสต์ใน Reddit เว้ย มันบอกว่าไปเจอคลิปหนึ่งใน YouTube ของช่อง iXBT Games ที่เอาอดีต Developer ของเกมนี้มาสัมภาษณ์ ซึ่งมันก็สรุปว่าเจ้าของค่ายเนี่ย แม่งทำงานแย่มาก แม่งให้กูทำงาน 18 ชั่วโมงต่อวัน เจ้าของก็หน้าหี ใครคิดต่างจากมัน มันไล่ออกหมดเลย แถมความคิดมันใหญ่สุด ใครเตือนก็ไม่ฟัง มันก็เลยชอบเอาไอเดียใหม่ๆ ยัดเข้ามาในเกม บางอย่างทำเสร็จแล้ว ตอนแรกชอบ ต่อมาไม่ชอบ ก็ต้องทำใหม่ มี asset เป็น 500 กิกเลย แต่สุดท้ายแม่งก็ไม่ได้ใช้ เลยทำให้เกมเนี่ยมัน delay กระจุยกระจาย แล้วไม่เสร็จสักที แล้ว Fntastic ก็กำลังจะตั้งสตูดิโอใหม่แล้วนะ แต่ทำเฉพาะเกมมือถือเท่านั้น แล้วก็ตั้งใจว่าจะจ้างพนักงานเก่ากลับมาทำงานใหม่ด้วย ซึ่งใครมันอยากจะไปทำงานกับมึงวะ แล้วยังบอกด้วยเว้ยว่ามันไม่ใช่สตูดิโอสิงคโปร์หาเหวอะไรเลย เซอร์เบียล้วนๆเลยจ้า แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่าด้านที่สุดเว้ย ก่อนที่เกมมันจะออกหนึ่งวัน จู่ๆค่ายมันเหมือนจะรู้ว่าเกมมันจะเจ๊ง เพราะคนจองกระถินมันเยอะมาก โดนกระทืบแน่ๆ มันก็เลยออกจดหมายมาฉบับหนึ่งเขียนอารมณ์ประมาณว่าเกมนี้มันไม่ได้ขโมยเงินใครมานะ เกมมันมีตัวตนจริง ๆ นะ เกมนี้กูพยายามสร้างจริง ๆ นะ เชื่อกูเหอะว่าเกมอะมันดี อารมณ์เหมือนจดหมายพวกแชร์ลูกโซ่ตอนที่ท้าวแชร์มันโดนจับอะแต่ทีนี้มันมีประโยคหนึ่งเว้ยว่าเกมนี้มันไม่ได้ใช้ Asset Flip นะเว้ย อย่าไปเชื่อใครนะ เชื่อกูเหอะ ถ้าถามว่า Asset Flip คืออะไร เมื่อการที่คุณเอาโมเดลที่ชาวบ้านขายไว้ เอามาดัดแปลงนิดหน่อย แล้วก็เอามาใส่ในเกมเพื่อขายครับ ทีเนี้ยคนแม่งก็อยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า ก็เลยไปขุดจนจับได้เว้ยว่ามันทำเกมโดยใช้ Asset Flip เยอะมาก มีคน list ไปใน Reddit เลยว่ามันเยอะขนาดไหน แม่งเยอะจนน่าตกใจเลยเว้ย แต่สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามันพัฒนาจากคำว่าคนหน้าด้าน เป็นคนโกงได้ก็คือเรื่องออฟฟิศของค่าย Fntastic ครับ คืองี้แม่งมันมากเลยเว้ยไอ้เจ้าของค่ายเฮียเนี่ย แม่งเป็นพี่น้องหน้าตี๋ชาวเซอร์เบีย ชื่อเอดรวดกับไอเซนโกทบเซฟ แต่สตูดิโอของค่ายเนี้ยมันเขียนว่าตั้งอยู่ในสิงคโปร์ ซึ่งช่วงที่คนสงสัยว่าเกมนี้มีตัวตนหรือเปล่าอ่ะ ก็มีนักข่าวจาก Yahoo ไปส่องถึงที่อยู่ที่เขียนไว้เลยเว้ยว่าสตูดิโอมันหน้าตาเป็นยังไงทำงานกันยังไง ใครทำงานอยู่บ้าง อยากเห็นจังเลย พอไปถึงแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่สตูดิโอเว้ย แต่เป็น co-office ที่เช่าไว้เพื่อเป็น virtual office space เฉยๆ ซึ่งพอเห็นแบบนี้นักข่าวก็ไม่ย่อท้อเว้ย ขยันไง ไหนๆก็บินมาถึงแล้วอ่ะ ก็ต้องจัดให้เต็มที่หน่อยปะวะ มันก็เลยไปดูที่อยู่เดิม ที่สองพี่น้องนี้จดทะเบียนว่าเป็นสตูดิโอไว้ ปรากฏว่าก็เจอออฟฟิศจริงๆเว้ย แต่เป็นออฟฟิศของบริษัทอื่นที่ไม่ใช่ของ Fntastic กับมึงจิตแค่นะเรื่องแม่งเข้มข้นสัสๆซึ่งพอดูบัญชีของบริษัทแล้วอ่ะ ก็ไม่เห็นค่าเงินเดือนที่เป็นคนสิงคโปร์เลยแม้แต่บาทเดียว มากกว่านั้นเขายังเจอค่าเดินทางของพี่น้องสองคนเนี้ยตั้ง 300,000 ดอลลาร์อีก แต่นักข่าวก็ยังขุดไม่จบแค่นี้เว้ย นักข่าวคนนี้ยังไปเจอรายได้ และ cash flow ของค่ายนี้อีกด้วยทำให้เรารู้ว่าบริษัทเนี้ยยังมีเงินติดบัญชีตั้ง 1.4 ล้านดอลลาร์อีกต่างหาก ซึ่งพอมันอ้างว่าต้องปิดบริษัทเพราะเงินมันไม่พอแบบนี้อะคำถามที่ทุกคนมีก็น่าจะเป็น แล้ว 1.4 ล้านดอลลาร์มันหายไปไหนล่ะ ณ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ครับ แต่ถ้าถามผมนะ ก็น่าจะเหมือนเคสท้าวแชร์บ้านเราแหละ เวลาแชร์แตกปุ๊บท้าวแชร์ก็จะหนีไปกบดาน ใช้เงินเงียบๆ รอจนกว่าข่าวมันจะซาลง แล้วก็กลับมาหาแดกเหมือนเดิม แต่ถึงจะกลับมากี่ครั้ง ผมก็ไม่คิดว่าคนจะลืมความเจ็บปวด ที่มันสร้างไว้กับแฟนเกม และตำนานเกมที่ห่วยที่สุดประจำปี 2023 ไปได้แน่นอนครับ อันจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าผมโชคดีหรือโชคร้ายนะ ที่ผมซื้อเกมนี้มาเล่นไม่ทัน มันปล่อยขายแค่แป๊บเดียวแล้วก็ปิดไม่ซื้อแล้วอะคือซื้อไม่ทันจริงๆทำให้ผมไม่สามารถพูดได้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลย ว่าเกมนี้มันห่วยขนาดไหน ถ้ายังมีคนสามารถเรียกสิ่งนี้ว่าเกมได้อะนะ กูว่าเรียกว่าโกงก็ไม่มีใครเถียงอะเอาจริง แต่ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องเล่นก็สามารถตอบได้แล้วแหละ แค่เอาเกมเหี้ยเนี่ยไปเทียบกับของกอลัมแล้วก็ The Walking Dead ต่อให้ 3 เกมเนี้ยมันจะห่วยขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้มันก็ยังขายอยู่อะแต่พอย้อนกลับไปดู The Day Before แค่ดูจากบั๊กของเกมที่เต็มไปหมด การตลาดที่เน้นไปที่การขายให้ปลอกๆปลอมตัวอย่างเกม หลอกลวงแฟนคลับด้วยการใช้คำพูดสวยหรู key visual กับตัวอย่างที่ก๊อปปี้คนอื่นมา Asset Flip และการใช้พนักงานที่โคตรน่าโดนตรวจสอบสัสๆแล้ว นี่น่าจะเป็นเกมที่ห่วยที่สุดของปี แล้วอาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่ห่วยที่สุดตลอดกาลเลยก็ได้ อย่างน้อยๆก็ใน Steam อะนะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นด้วยกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วย คิดว่าปีที่แล้วมีเกมที่เหี้ยกว่านี้อีก อย่าง Dota อย่างเงี้ยหมามาหลายปียังไม่แก้สักที ก็คอมเมนต์เกมที่ห่วยที่สุดของปีที่แล้วของคุณไว้ผมอ่านหน่อยแล้วกันนะครับ เสร็จสักทีเหี้ย recap ของปีที่แล้ว ว่าแต่ปีนี้มีอะไรน่าเล่นบ้างวะ เออใช่ Persona 3 Reload จะมาแล้วนี่หว่า ออกเมื่อไหร่วะ ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ ถ้างั้นผมไปก่อนแล้ว ช่องมีแต่เงียบๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย